นมผึ้งแม้แต่น้อย ถ้าหากว่าคุณยังไม่พร้อมให้ฮอร์โมนกลับมามีความสมดุล วัยทองหายไปแบบไม่รู้ตัวเลยหนุ่มบอกให้ เพราะวัยทองไม่ใช่แค่เรื่องของอายุนะคะ แต่มันมาพร้อมกับอาการที่บั่นทอนทั้งร่างกายและจิตใจ นั่นหมายถึงว่าอารมณ์ที่แปรปรวน ความร้อนวูบวูบวาบวาบ หรือแม้แต่การหลับ หลับยากทำไมตื่นกลางดึก ความตื่นขึ้นมาแล้วไม่สดชื่น บางวันเหนื่อย เพลีย ไม่มีแรง ทั้งๆที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ แต่ว่าหนูแหม่มเนี่ยผ่านช่วงนั้นมาแล้ว แต่ตอนนี้ค่ะหนูแหม่มบอกเลยว่าหนูแหม่มรับมือกับช่วงนั้นได้ดี ด้วยนี่เลยค่ะ นมผึ้งของ Oswell Life นมผึ้ง สองหนึ่งแปดศูนย์ กระปุกนี้เลยค่ะ มี สิบ เอช ดี เอ สูงถึง ยี่สิบสี่ มิลลิกรัม ต่อ หนึ่ง แคปซูล ตัวนี้จะช่วยเรื่องอะไร ปรับสมดุลฮอร์โมนของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปรับสมดุลฮอร์โมนของคุณได้อย่างดี บำรุงประสาท หลับลึกตื่นมาไม่เบลอไม่เพลีย และที่สำคัญคือตัวนี้หนูแหม่มชอบมาก พอกินแล้วเหมือนผลพลอยได้เหมือนโบนัส ได้ผิวที่ดีที่สดใสชุ่มชื้น ทุกคนเวลาหนุ่มไปไหน อันดับแรกเลยที่ทักว่า อุ้ยทำไมหนุ่มทำไมดูผิวดีจังเลยหนุ่มก็จะแอบยิ้ม <laughs> ผิวดีเพราะนมผึ้งค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณอยากได้แบบที่หนุ่มแหม่มบอกมาทั้งหมด ขอให้คุณเริ่มต้นดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ด้วยนี่เลยค่ะ นมผึ้ง สองหนึ่งแปดศูนย์ ของ Oswell Life